เอาเหลือเวลาอีก5 นาทีทำเร็วๆ ใครทำข้อสอบเสร็จแล้วก็ตั้งข้อสอบไว้บนโต๊ะนะ เดี๋ยวอาจารย์ไปเก็บ
ทุกๆ ครั้งหลังจากกลับมาจากโรงเรียน คอดีเจาะต้องไปขายของเพื่อเป็นทุนในการศึกษาเล่าเรียนของตนเอง
โอ้ยเครียดจังวันนี้ลูกค้าไม่มีเลย
มะพร้าวไหมคะมะพร้าวไหมคะ ลุงคะไม่ทราบว่ารับซื้อมะพร้าวไหมคะ มะพร้าวไหมคะเจ๊คะ
เธอมาขายอะไรนะ
มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวเหรอ
แล้วเจ๊รับซื้อลูกละกี่บาทละคะ
ไหนจะดูลูกซิว่าลูกยังไงบ้าง ตายตายมะพร้าวได้ของเธอลูกเหมือนมะละกอเลย ที่สำคัญนะเล็กก็เล็กฉันไม่ชอบเล็กๆนะ อย่างนี้ฉันเอาลูกละ10 บาทเธอจะขายไหม
เจ๊คะหน้าซอยปากหมาเขารับซื้อลูกละ15 บาทนะคะเจ๊
เอ้าถ้า15 บาทมันขายที่เจ๊ทำไมอะ เอาไม่เอา
เอาก็ได้ค่ะ
กี่ลูกแล้วทั้งหมดนี้
10 ลูกค่ะเจ๊
ลูกละ10 บาท10 ลูก เอาไป80 บาท
โอ๊ยไม่ได้เหรอคะเจ๊
เธอจะเอาไม่เอาจ้าเร็วๆฉันเครียดนิดเร็วๆเอาไป
เอาก็ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สัปดาห์ต่อมา สัปดาห์ต่อมามีจดหมายส่งมาถึงที่บ้าน
ป๊า วันนี้ม่ามีอะไรจะบอก
มีอะไรอะมะ
ม่าจะขับร้องอานาซิดให้ป๊าฟังด้วยอ่ะ
จริงเหรอมะ
แล้วป้าอยากฟังหรือเปล่าล่ะ
ฟังสิมะ
ก็ได้นะ Kasih manusia sering bermusim, sayang manusia tiada abadi. Kasih Tuhan tiada bertepi, sayang Tuhan janjinya pasti. เป็นไงล่ะป๊าพอหรือเปล่าล่ะ
เพราะมากเลยมะ
ป๊าพูดแบบนี้กับมะตลอดเลยแหละมะเขินนะป๊า
เพื่อนอะไรอะมะไม่ใช่เราสองคนเองมะ
ป๊าวันนี้มาว่าอากาศร้อนจังเลยนะ
ทำไมอะมะ
ก็ดูดิดวงอาทิตย์สอดแสงมาทางเราอ่ะป๊า
จริงเหรอมะ
จริงสิ
แล้วกี่ดวงอะมะ
ถามมาได้ป๊าก็ดวงเดียวสิดวงอาทิตย์อ่ะไม่ใช่ดวงดาวนะป๊า
ลองนับดูดิมะ อ๋อเหรอ
แหม ป๊าพูดแบบนี้ตลอดเลยถ้าเห็นมะเป็นดวงดาวก็มีหลายดวงแต่ มะป๊าไม่อยากให้มะมีมะหลายคนแต่ป๊ามะอยากให้ป๊ามีมะคนเดียวอ่ะป๊า
จริงเหรอมะ
จริงสิ
ไปรุ่ง วันสาลาม ใครมาอะมะเสียงไม่คุ้นเลยมะนะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
ไปรษณีย์ครับ มีจดหมายมาส่งครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ช่วยเซ็นรับด้วย
ต้องเซ็นด้วยเหรอ
ครับหนังสือของราชการต้องเซ็นครับ
อ๋อ มะเซ็นให้ปะหน่อยสิมะ
ได้สิ
ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ป้าอย่าพูดแบบนั้น